โอเค สวัสดีเพื่อนๆคนด้วยนะครับผม วันนี้เรากลับมาเกม GYLT นะฮะผม โอ้โห เมื่อกี้ไปเริ่มใหม่ไกลเลยนะฮะ ตรงจุดเริ่มแรกที่เราผ่านไอ้ monster ก่อนที่เราจะถึงปั๊มมาฮะ เนี่ยประมาณตรงไอ้ตรงไอ้ตรงรถเลยอะ <laughs> โอ้ไปเริ่มใหม่โคตรไกล ผมก็คิดว่ามันจะ save ตรงจุดที่เรายืนล่าสุดนะฮะ โอ้โห ไปเริ่มใหม่ตรงนู้น โอ้โห ดีนะที่เรากลับมาตรงนี้ได้อย่างปลอดไม่ไม่ไม่ปลอดภัยจริงๆก็ตายไปรอบนึง <laughs> ด้วยความรีบนะฮะ อันนี้ต้องขอขออภัยด้วยพาน้องตายไปรอบนึงนะฮะ อันนี้แต่ไม่เป็นไรเราไม่ได้อัดมาให้ดูนะ ถือว่าเจ้ากันเจ้ากัน <laughs> อันนี้ถือว่าไม่นับนะฮะอ๋อใช่อ๋อจากรอบที่แล้วนะฮะ ผมสังเกตมาว่าภาพในเกมมันค่อนข้างจะมืดนิดนึงนะ ภาพในคลิปนะ เดี๋ยวผมจะเพิ่มแสงขึ้นมาสักหน่อยหนึ่งละกันนะฮะอ่ะประมาณสองขีดได้ไหมอันนี้นะสว่างขึ้นไหมอันเนี้ยนะฮะเพราะว่าตอนที่อยู่ในฉากมืดๆมันค่อนข้างจะมืดมากเลยนะฮะอันนี้คุณผู้ชมอาจจะมองกันลำบากนิดนึงนะเดี๋ยวผมเพิ่มให้ละกันนะฮะนี้อ๋อใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะฮะผมเห็นว่าจากรอบที่แล้วอ่ะผมไม่ได้อ่านนะฮะเออในฉากโรงอาหารน่ะเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเข้าไปใกล้ๆมอนน่ะแล้วกดตัว A ฮะมันจะสามารถเหมือนแทงหลังมอนได้นะประมาณ execute มอนนะฮะฆ่ามอนได้นะฮะแต่ต้องใช้พลังงานของไฟฉายด้วยนะฮะนี้เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะมาลองกันนะครับผมโอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อเลยละกันนะมาในส่วนนี้นะแต่ข้างหน้านั้นเหมือนจะมีมอนนะอันเนี้ยเออ เดี๋ยวลองเดี๋ยวลองทิ่มหลังไอ้ตัวนี้ดูเลยไหมล่ะอันเนี้ยนะฮะเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันทิ่มยังไงนะถ้าเกิดว่าเราทิ่มหลังมันไปไอ้ตัวข้างหลังมันจะเห็นปะวะ โอ้โหอะไรก็ไม่รู้แหละตอนนี้เพลงนี่บิ้วมาก่อนเลยฮะอันนี้ มันมีจุดตะปุ่มตะป่ำมันสามจุดนะฮะอันเนี้ยถ้าเกิดว่าเราโอ้โหเดี๋ยวมีตรงนี้นะเนี่ยนะโอ้โหมีไอ้ตัวนกสองตัวกับปลาดุกสองตัวนะฮะนี้ โอ้โหโคตรเยอะ ได้ปะวะผมไม่แน่ใจว่าทันหรือเปล่าเฮ้ยนี่ไงทิ่มหลัง โอ้ยได้ โอ้โหย เฮ้ยโคตรเท่น้องแป๊บนึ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 งโอ้โอ้ยตัวนั้นจะเห็นปะวะ อุ้ยไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น โอ้ยเดี๋ยวแต่โอ้โหรู้แล้วทำไมมันถึงให้แบตมาเยอะนะฮะถ้าเกิดว่าจะแทงหลังมอนทีนึงนี่คือใช้แบตเตอรี่เยอะมากคือจี้มอนดีกว่านะฮะอันเนี้ยแต่คือในกรณีของการแทงหลังนี่คือแบบมันก็มันมันก็ถือว่าคุ้มค่านะคือแบบฆ่ามอนไปเลยตัวหนึ่งอะฮะ ผมจะแทงหลังอีกรอบได้ป่าวะ แต่เมื่อกี้แม่งมีตื่นเต้นนิดนึงเลยนะพอพอแบบว่าเราเดินเข้าไปใกล้ๆมอนแล้วจอยมันสั่นๆนิดนึงด้วยอะอันเนี้ย โอเคเดี๋ยวผมขอไปเก็บแบตฝั่งนู้นก่อนละกันนะฮะคือแบบดูดิลดไปโคตรเยอะคือจี้ไปคุ้มกว่านะเอาจริงๆแล้วอะโอ้แต่ว่าจี้มันก็เสี่ยงอันตรายอยู่ดีเหมือนกันนะฮะอันเนี้ย โอเคเก็บแบตตรงนี้ เนี่ยเราเราเดินไปข้างหน้าตรงนี้นะฮะเพราะว่าผมคิดว่าเราน่าจะผ่านไอ้ตรงนั้นไปไม่ได้ฮะ เฮ้ยอันนี้มียานะฮะยาเราเต็มยังห้าทับห้าอยู่ป่ะห้าทับห้านะฮะ ไม่เห็นไม่เห็น โอ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตึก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 เนี่ยตอนมันมีเสียงตึกตึกแล้วจอยมันสั่นด้วยอะ อย่านะอย่าหันมานะไอ้ตัวนี้น่าจะไม่หัน อ่าต้องฆ่าไหมเดี๋ยวก่อนนะผมลองเดินไปก่อน อุ้ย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  อุ้ยมีตัวนกอีกาอยู่ตรงเนี้ยแต่ถ้าเรามุด ไม้ตรงนั้นไปได้ก็น่าจะผ่านไปได้นะฮะอันเนี้ยผมว่าเราน่าจะเดินผ่านไอ้นกอีกาตัวนี้ได้ถ้าเราย่องนะฮะ โอเค ได้ยังได้ยังได้แล้วนะ ได้ป่ะได้ป่ะได้ป่ะผมว่าได้ผมว่าได้ผมว่าได้อันนี้ผมว่าได้ สายตามันสายตามันไม่ดีฮะตาถั่วอยู่ตาถั่วอยู่พวกนี้ตาถั่วฮะอันนี้ <laughs> ไอ้พวกนี้ตาถั่วอยู่ไม่เป็นไรโอเคมาแล้วอุ้ย เอมิลี่ป่ะเธออยู่ตรงนั้นเอมิ
There she is! Emily!
ลี่
Can you see me?
เธอเห็นฉันไหมเอมิลี่เดี๋ยวก่อน
Emily! Wait! Don't run!
อย่าวิ่ง
I'm coming!
ฉันฉันมาแล้วโอ้โหแล้วน้องตะโกนอย่างนี้
Oh, come on.
โอ้ไม่อะไม่เอานะ
Just my luck.
ฉันดวงซวยจริงๆ
The battery is missing.
แบตเตอรี่มันหายไปอะ โอ้โห ชิบหายแล้วมีบางอย่างเอามันไป
Something took it. Something
บางอย่างที่ เต็มไปด้วยโคลน
slimy. If
ถ้าฉันเดินตามทางนี้ไปมันอาจจะพาฉันไปหาแบตเตอรี่ก็ได้
I follow this trail, it will probably lead me to the battery. I hope I don't find
โอ้โห แต่หวังว่าฉันจะไม่ ต้องพบใครกับอะไรที่หลงเหลืออยู่ที่นี่
whatever left I really need the battery, though.
ฉันต้องการแบตเตอรี่ มากแม้ว่าฉันจะไม่ อยาก เจอ
Don't want to run into that
ไอ้กล้ามโตนั่นก็ตาม
fiery musclehead.
<laughs> ไอ้กล้ามโตนั่นหมายถึงไอ้พี่หัวไฟนั่นใช่ไหมโอ้โหแม่งเสือกเอาแบตเตอรี่ไปอีกน้องแม่งโอ้โหซวยจริงอันนี้ซวยแบบหาที่เปรียบไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวก่อนนะ ตรงนี้เดี๋ยวเราลองเดินไปข้างหน้าก่อนฮะผมว่าในส่วนนี้น่าจะไม่มีมอนผมว่าตรงนี้น่าจะมีของให้เราเก็บไหมคุณผู้ชมคิดว่ามีปะ เฮ้ยไม่มีจริงเหรอ ไม่มีสักอย่างเดียวอันนี้เอ้ยนี่นี่อันนี้คืออะไรอะ
Looks like
ดูเหมือนว่าจะเกิดแผ่นดินไหวนะแต่ท่อพวกนี้มันมาจากไหนกันน่ะ ท่อพวกนี้เหรอ เอาแล้วน้องมีการสงสัยเกิดขึ้นตอนแรกเราก็ไม่สงสัยจนกระทั่งน้องถามเอ้ยแล้วแถวนี้ไม่มีอะไรจริง ไม่มีอะไรให้เก็บเลยเหรอโอ้โหผมนึกว่ามันจะซ่อนอะไรไว้ไม่มีว่ะอันนี้โอเคเดี๋ยวเราต้องไปตามหาแบตเตอรี่ของรถต่อในร้านเกมนะฮะอาร์เคดโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นนั่นนั่นอะไรวะนะเดี๋ยวก่อนนะ อะไรอะ เฮ้ยคืออะไรอะ เฮ้ยเฮ้ยน้องน้องน้องข้างหลังข้างหลัง เฮ้ย ชิบหายแล้วอะไรวะเนี่ยอุปกรณ์สร้างแสงแฟลชแล้วน้องไม่กลัวด้วยนะเมื่อกี้แบบน้องทำหน้าตึงมากขนาดพอดีกับไฟฉายฉันไม่รู้ว่ามันคืออะไรแต่ฉันสามารถใช้มันเพื่อทำให้ monster ตาบอดด้วยแสงแฟลชได้ เดี๋ยวก่อนทำไงซิอันนี้ อัปเกรดการโจมตีด้วยไฟฉายเมื่อถูกล้อมกด X ค้างไว้เพื่อใช้ไฟฉายทำให้ monster ที่อยู่ใกล้เคียงหยุดชะงักเมื่อใช้ไปแล้วจะถูกชาร์จใหม่เหมือนเป็น skill เหรอแล้วอันนี้เสียแบตเตอรี่ไหมผมว่าไม่เสียไหนลองดูซิ โอเค วิ่ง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 ไปแล้ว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 วิ่งวิ่งวิ่งแอบเลย แล้วดูแล้วดูยังไงว่ามัน recharge เสร็จหรือยังไม่เสร็จอ่ะ โอเคมันไม่เห็นนะฮะอันนี้ เยี่ยมเลยโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งตึงตึงอันนี้ตึงเดี๋ยวก่อนนะผมยังไม่อยากเข้าอาคารว่ะผมขอลองสำรวจข้างนอกก่อนละกันนะฮะนี้ แถวนี้ไม่มีอะไรเลยอะ ไม่มีเอกสงเอกสารไม่มีนกขมิ้น <laughs> ไม่มีนกขมิ้นไม่มีอะไรเลยเหรอเออเรายังไม่เจอนกขมิ้นเลยนะฮะเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงวะ เฮ้ยแต่แถวนี้มันหมอกมันฟุ้งๆยังไงก็ไม่รู้แล้วผมเพิ่งปรับแสงสว่างมารู้สึกว่ามันมันมันจ้าแปลกๆอันนี้ถ้ารอบนี้แสงมันจ้าไปก็ขออภัยนะนี่ แป๊บนึงผมขอเดินหาก่อนนะขอเดินหาแบบละเอียดละเอียดหน่อยนะ เออผมเป็นคนไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่ด้วยนี่เฮ้ยนี่เหมือนเป็นบันไดลงไปได้นะฮะ ลงไปไหนมันไม่บอกจุดด้วยนะอันเนี้ยลองลงไปดูไหมล่ะเพิ่มความท้าทายสักหน่อยไหมเนี้ยเผื่อมันจะแบบว่าเขาเรียกไงนะปลดล็อกแมปปลดล็อกอะไรให้เรา โอ้ยแล้วผมได้ยินเสียงกระซุบกระซิบอีกแล้วอะ มันอาจจะเป็นที่ซ่อนสมบัติก็ได้นะอันเนี้ย โอ้ยนี่ไงผู้ถูกสาปเดี๋ยวก่อน กด A เพื่อชำระล้างเขา อ๋อเธอเป็นอิสระแล้วนะ โอ้ยเราได้อะไรมาฮะ เศษตั๋วอีกแล้วบ่นี่ไงเศษชิ้นส่วนตั๋วนะฮะโอเคในนี้มีแค่นี้ใช่ไหม มาปลดปล่อยผู้ต้องสาปนี่ที่สมุดไม่มีแผนที่ด้วยนะฮะอันนี้แสดงว่าต้องให้เราสำรวจกันเอง เอาแล้วเพิ่มความท้าทายในการสำรวจเข้าไปอีกคุ้มค่าที่ลงมาแล้วอันเนี้ยโอ้โหแล้วยาวอีกแล้วนะฮะ อย่างกับรอบของคุณทหารไม่มีผิดเอ่อฉันควรจะเลิกทำงานที่นี่นะฉันไม่สามารถจัดการกับเรื่องไร้สาระนี่ได้อะทั้งหมดนี่ได้อีกต่อไปแล้วฉันเกลียดมันฉันเกลียดเหมืองฉันเกลียดเพื่อนร่วมงานโง่ๆสิ่งที่พวกเขาทำได้ดีก็คือการยักไหล่และพูดว่าทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดีฉันเกลียดทอมนโยบายแปลกๆของพวกเขาและการทดสอบของจิตวิทยาพวกนั้นพวกเขาไม่เห็นสิ่งผิดปกติงั้นเหรอมันไม่ได้อยู่ในหัวของเรามันเป็นสิ่งที่อยู่ข้างล่างนั่นในส่วนลึกของเหมืองต้องสาปแห่งนี้พวกเขาแสร้งทำเป็นว่าห่วงใยแต่พวกเขาไม่ได้สนใจอะไรเลยอ่ะพวกเขายอมลดขนาดเพียงเพื่อหลีกเลี่ยงคดีความนะพวกเขาส่งเราลงไปในหลุมนั่นวันแล้ววันเล่าความมืดมิดทำให้พวกเราเป็นบ้าเพราะสิ่งที่สำคัญก็คือการขุดหินประหลาดสีแดงพวกนั้นขึ้นมาอ๋อหมายถึงไอ้หินควอตซ์ที่มันที่น้องบอกว่ามีเสียงตุบตุบตับเหมือนหัวใจแน่เลยที่นั่นมันควรจะเป็นเหมืองถ่านหินไม่ใช่เหรอฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่ากำลังขุดอะไรอยู่อ่ะเห็นแก่พระเจ้าเถอะฉันควรจะเลิกมันนะแต่นี่มันสายเกินไปแล้วอ่ะชีวิตของฉันต้องพังทลายฉันนั่งอยู่บนโซฟาด้วยความหวาดกลัวฉันได้ยินเสียง monster อยู่ข้างนอกนั่นฉันได้ยินพวกมันคลานไปมาที่หน้าต่างพวกมันกำลังมาหาฉันแล้วฉันควรจะทำยังไงดีอ่ะฉันจ้องมองตั๋วโง่ๆนี่อยู่ในมือด้วยความหมกมุ่นอยู่กับมันฉันควรจะฟังพ่อของฉันฉันควรจะทำในสิ่งที่ชายตาสีเขียวบอกฉันฉันสามารถใช้ตั๋วนี้เพื่อออกไปจากสถานที่ที่ถูกทอดทิ้งแห่งนี้ได้แต่ฉันก็โง่เหมือนกับพ่อของฉันฉันไม่ได้ออกไปในขณะที่ฉันทำได้และตอนนี้ฉันก็ไปไหนไม่ได้แล้วพวกมันอยู่ที่นี่พวกมันจะลากฉันเข้าไปในเหมืองหรือที่ไหนก็ตามที่พวกมันพาคนงานเหมืองคนอื่นๆไปฉันไม่สามารถหลบเลี่ยงได้โชคชะตาก็คือโชคชะตา ผมว่า เรื่องราวมันเริ่มแปลกๆขึ้นแล้วผมว่าจุดศูนย์รวมของเรื่องราวต่างๆเรื่องราวแปลกๆนี่ผมว่าน่าจะอยู่ที่เหมืองนี่แหละเพราะว่า ตามที่น้องอ่านพวกป้ายนี่มาเหมือนเมืองแห่งเนี้ยมันจะมีเออเขาเรียกอะไรนะมันจะมีจุดแลนด์มาร์คก็คือเหมืองนะฮะเหมืองถ่านหินนะฮะซึ่งจริงๆแล้วในเหมืองถ่านหินเนี่ยเหมือนจะมีความลับอะไรสักอย่างซ่อนอยู่นะฮะต้องไปหาความจริงกันต่อวันนี้ผมก็มั่วซั่วไปเลยแหละ <laughs> คุณผู้ชมบอกเล่าทำไมอุ้ยอันนี้เป็นโอ้โหมันเป็นช็อตตลอดอีกแล้วอะ เดี๋ยวก่อนนะแสดงว่าเราต้องอ้อมไปฝั่งนู้นนะฮะอันเนี้ย เฮ้ยอย่า เฮ้ย อ้าปากค้าง นี่มัน
Can't be happening.
เป็นไปไม่ได้น้องเห็นอะไรอะ เฮ้ยผมกดหมอบไม่ได้ด้วยแป๊บนึงอะไร ฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ ได้ยินแต่เสียง นานี่ หมอบได้แล้วแป๊บนึงอะไรอะเสียงอะไรอะ เสียงมันอยู่บนหัวเลยอะ อะไรมันกลอยู่วะอุ้ย เอาอีกแล้ว อุ้ย อุ้ย เฮ้ยคือพื้นมันสั่นแบบ อะไรอะอยู่ตรงไหนอะไรคืออะไร ผมไม่เห็นอะไรเลยตอนเนี้ย หรือมันคือไอ้อันนี้วะไอ้ตัวที่มันเป็นมือเปื้อนโคลนเลยเนี่ยโอ้โห กลัวนะเนี่ยแป๊บนึง <laughs> เริ่มกลัวแล้วนะฮะ โอ้ยเดี๋ยวอันดับแรกเดี๋ยวต้องไปปิดสายไฟก่อนนั้นอันเนี้ย เฮ้ยอะไรอะมันคืออะไรอะฮะ โอ้โหตอนนี้ใจไม่สู้แล้วตอนเนี้ย <laughs> มันคืออะไรก็ไม่รู้ว่า อุ้ยเราลงไปแล้วขึ้นไม่ได้นะเนี่ย เมื่อกี้คืออะไรที่แผ่นดินมันสะเทือนเมื่อกี้ชิบหายแล้ว พระสุธากรรมนาถ ไม่โอเคแล้วตอนนี้ไม่โอเคมากเดี๋ยวก่อนผมขอเดินไปฝั่งนี้ก่อนนะโอ้โหไฟมันช็อตอยู่เต็มไปหมดเลยฮะไปไหนไม่ได้เลยอันเนี้ย โอ้โหแล้วสายไฟอะไรมันระยงระยางกันเต็มเลยอะเพื่อน ไม่เก็บพันให้มันดีๆหน่อยละฮะโอเคเป้าหมายเราตอนนี้ก็คือ ร้านเกม ไปโอ้โหรู้สึกตึงรู้สึกตึงมากตอนนี้ อาเขตเป็นสถานที่เดียวในเมืองนี้ที่ฉันชอบอะนะ หรือไม่ก็เคยชอบฉันไม่เคยได้เล่นโดยที่ไม่มีพวกอันธพาลมาคอยทำลายทุกอย่าง อ๋อแสดงว่าน้องก็เป็นคอเกมเหมือนกันนะเนี่ยแต่ว่า แต่ก็คือนั่นแหละมันเป็นสถานที่ที่น้องชอบแต่ว่าทุกครั้งที่มาก็จะเจอพวกเด็กอันธพาลนะฮะ ก็เลยไม่ได้เล่นแบบดีๆสักทีตรงนี้เป็นพื้นที่อาเขต ไปชั้นสองห้องเก็บของ อุ้ย มีกี่ตัวก่อนในเนี้ยโอ้โหมีนกอีกาด้วยเหรอ อุ้ยมีแบตอยู่นะฮะแต่ผมว่ายังไม่เก็บเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเก็บไปมันจะเพิ่มมาเต็ม มันจะใช้ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ อย่างน้อยเราก็ควรจะไปทิ่มหลังมันสักรอบ ดูเหมือนว่ามีสายไฟมากมายอยู่ในชั้นเนี้ยแบตเตอรี่ต้องอยู่บนนั้นแน่อ๋อแสดงว่าไอ้แบตเตอรี่นี่มันเป็นตัวเชื่อมไฟในร้านนี้เหรอ เล่นเกมอะไรกันเนี่ยทำไมสกอร์พวกนายสูงกันจังเลยอะโกงปะเนี่ย โอ้ยแล้วลงไปนี่คือขึ้นได้ไหมครับเนี่ยถ้าลงไปแล้วขึ้นไม่ได้ก็ควรจะเก็บแบตไปเลยป่ะอันเนี้ยฮะเก็บไปเลยก็ได้ฮะอันเนี้ย play safe ละกันสถานการณ์อย่างนี้ด้วย เราไม่ควรจะประมาทต่อสิ่งใดทั้งนั้นอันนี้มีกี่ตัววะเนี่ยสี่ตัวป่ะแต่ผมว่าน่าจะมีเยอะกว่านั้น มันน่าจะเป็นในพื้นที่ที่เรายังมองไม่เห็นผมว่าต้องไล่ take down ฆ่าไปทีละตัวแน่เลย เพราะว่า ถ้าเราจะยึดพื้นที่แห่งนี้ให้แบบเดินโล่งๆเราก็ควรจะ ทืบมอนให้หมด โอ้ยลงมาแล้วลงมาแล้วมีถ่านไฟฉายข้างหน้าหนึ่งจุดนะฮะอันนี้อย่าลืมอย่าลืม อ่าตอนนี้เรามีแบตเต็มนะฮะผมขอทิ่มดูสักตัวดิ เราต้องทืบไอ้ปลาดุกก่อนฮะอันนี้ผมว่าไอ้ตัวนี้ไม่เห็น เพราะมันไม่หันหรอกมันไม่มีวี่แววจะหันเลยฮะเดี๋ยวเราต้องทืบไอ้ตัวนี้ก่อน อย่าเห็นนะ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  เฮ้ยอย่าอย่าเห็นอย่าเห็น โอเค โอเค โอ้ยอย่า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 เห็นอย่าเห็นอย่าเห็นอย่าเห็นโอเคไม่เห็นแบตลดไปประมาณเท่าไหร่อ่ะแบตลดไปประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ผมว่าไม่น่าถึงสามสิบนะหรือยี่สิบห้าวะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรอแสดงว่าถ้าแบตเต็มสามารถจ้วงได้สี่ตัว ทืบ ทืบทิ้ง อย่ามายุ่งกับฉันนะ โอเคถ้ามีอะไรเกิดขึ้นสถานการณ์คับขันเมื่อไหร่ถ้ามันวิ่งมากระทืบเราเดี๋ยวเราค่อยปาแฟลชใส่นะฮะนี้อุ้ยเดี๋ยวก่อนทำไมมันลดเยอะกว่าเมื่อกี้อีกอะหรือว่ามันเป็นระดับมอนวะ ก็ไม่น่าใช่วะเอออันนี้เหมือนมันลดไปเยอะมากเลยอะจริงๆมันควรจะอยู่ประมาณเกณฑ์ห้าสิบ สี่สิบดิอันนี้มันเหลือประมาณ สามสิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เองอะ ชิบหายแล้วเอาเก็บแบตเลยก็ได้อันเนี้ย โอ้โห กดดันชิบหายเดี๋ยวก่อนนะตรงนี้เราน่าจะเดินสำรวจได้แล้ว อันนี้ถ้าจะไม่ผิดไปห้องโกดังใช่ไหมห้องเก็บของข้างล่างข้างหน้ามีแบตเตอรี่นะฮะ คุณผู้ชมตามมาด้วยกันนะฮะนี้ โอ้โหล็อกอีกแล้วล็อกอีกด้านหนึ่งโอ้โหเดี๋ยวนี้นี่นี่ท่อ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 เฮ้ยอันนี้เป็นกดกระป๋องได้เก็บมาก่อนอันนี้ อะไรไม่รู้ขอมีอะไรติดไม้ติดมือไว้ก่อนนะฮะนี้อันนี้เป็นที่มุดหรือที่แอบโอ้ยเป็นที่มุดครับผมอันนี้เชื่อมไปไหนอะ เชื่อมไปทางข้างหน้านั่นเองนะฮะนี้ <laughs> ทำไมก็ไม่รู้ล่ะโอเคไม่เป็นไรอย่างน้อยคิดในแง่ดีก็มีที่ให้แอบซ่อนนะฮะนี้ โอเคค่อยๆกระดึ๊บไปเดี๋ยวขอเช็คดูดีๆก่อนนะฮะว่าในจุดมุมนี้นั้นมีมอนส์กี่ตัว ถ้าจะไม่ผิดจะมีมอนยืนข้างหน้าตรงนี้นี่ไง หนึ่งตัวตรงนู้นหนึ่งตัวตรงนี้อีกหนึ่งตัวนะฮะ ขอมาดูฝั่งนี้ก่อน ชุบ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 มีแอบไหม มีซ่อนนั่นไงมีซ่อนหนึ่งตัว มันมี mark มอนไหมอันนี้ <laughs> มี mark มอนไหมเดี๋ยวก่อนนะถ้าผมจ้วงอีกานั้นได้ผมว่าที่เหลือเราน่าจะเดินจี้ได้แล้ว แต่จะเข้าไปจ้วงมันยังไงวะแป๊บหนึ่ง เฮ้ยนี่มียานะฮะน้องมุดอันนี้ไปได้ไหมคานคานไปน้องรอดอไปไม่ได้วะเนี่ย <laughs> ไม่ได้วะหรือเราควรจ้วงไอ้ตัวปลาดุกข้างหน้าก่อนดีวะ อุ้ยกดดันนะ เหมือนเล่นเกมช้อยเลยรู้สึกเหมือนว่าถ้าเกิดว่าเดินทางผิดพลาดนี่คือเราจะตายแน่นอนขิดแน่นอนนะเนี่ยจังหวะนี้ไอ้ตัวนั้นมันไกลเกินไปนะมันไกลเกินกว่าที่เราจะเอื้อมถึงว่ะถ้างั้นเราล่อไอ้ตัวนี้มาได้ไหมล่อไอ้ตัวนี้มาฝั่งนี้ได้ปะวะโอเคถ้างั้นใช้แผนการล่อแล้วกัน ชุบ เห็นไหมเห็นไหมโอเคเห็นตัวหนึ่งล่อมาได้ตัวหนึ่งใช่ไหม พอเราตั้งใจล่อมาตัวหนึ่งห้านี้ เฮ้ยชิบหายโอ้ย อุ้ย อุ้ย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 ล่อมาตัวเดียวป่ะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งโอเค เฮ้ยแป๊บอย่าเพิ่งเข้ามา เดี๋ยวเข้ามาจ้วงเรา โอ้เดี๋ยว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  โอเค โอ้โห อ๋อ ไม่ตรงตามแผนเท่าไหร่แต่ก็ได้อยู่อันนี้ ตัวไอ้ตัวนกอีกานี่ก็ไม่เห็นผมคิดว่าแม่งจะโป๊ะแตกแล้วนะน่ะ ผมบอกแล้วผมเล่นเกมไม่ค่อยเก่งนะฮะอันนี้แม่งกะจะไป stealth แม่งมันหันมาเห็นปะโถเอ้ย เราน่าจะใช้แสงจี้มันได้เนาะอันเนี้ยไม่น่ามีปัญหา โอเค จี้ จี้ขาเรียบร้อยเฮ้ยได้อยู่อันเนี้ยไม่เปลืองแบตด้วย อุ้ยมันบิงได้ มันบิงนี่แน่ ตัวแตกขาแตก แขนแตกเรียบร้อยเจอไฟฉายลำแสงสูงเข้าไป เฮ้ย เฮ้ยยังมีตัวอยู่ตรงนู้นแป๊บหนึ่งเดี๋ยวอันนี้เรามุดไปหลังเคาน์เตอร์ได้นะฮะถ้าจำไม่ผิดมันมียาให้เราเก็บ อ่าเรียบร้อยแล้วเราก็เปิดทางตรงนี้ได้ เอ้ย โอเค เรียบร้อย โอ้ตึงนิดหน่อยแต่ก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่า <laughs> เจอของจริงเข้ามาแล้วจะกรี๊ดอันนี้ อันนี้เป็นจุดอะไรอ่ะเป็นจุดทางเชื่อมป่ะที่แอบอันนี้ ถ้างั้นกดน้ำก่อนฮะอันนี้ อย่างที่พูดไปขอมีอะไรติดไม้ติดมือสักหน่อยนะนี้เพื่อความสบายใจของผู้เล่นเฮ้ยอันนี้อะไรวะเนี่ย ฮึม คืออะไรอะ no time to play ไม่มีเวลาเล่น <laughs> น้องยังคิดจะเล่นเกมอีกเหรอชิลมากเฮ้ยเดี๋ยวเห็นได้ยังไงเดี๋ยวก่อนมันรู้สึกมันสัมผัสถึงตัวเราได้ยังไงกันอะไอหมอนี่แป๊บนึงนะมันมีกี่ตัวกันนะ มันมีกี่ตัวมันมีกี่ตัว โอ้ยมีสองตัวนะฮะเนี่ย ถ้าเรา take down ตัวนี้อีกาตรงนู้นจะเห็นไหมผมว่าไม่เห็นผมว่ามันไม่เห็นผมว่ามันอ้องเชื่อผมป่ะ ผมว่ามันอ้องเว้ย เรียบร้อยหือจ้าขนาดนี้ไม่เห็นได้ยังไงกัน โอ้ยเราแบตหมดแล้วชิบหายเดี๋ยวขอไปเก็บแบตฝั่งนู้นก่อนนะเดี๋ยวผมขอเดินฝั่งนี้ก่อนแล้วกันมีแอบไหม เอ้ยไม่มีเว้ย เฮ้ยย่าในนี้แอบอะไรไหมไม่มีมีเก้าอี้หนึ่งตัวปะโถเอ้ยไม่มีอะไรให้จริงเหรอครับอันเนี้ยแต่ผมว่านกอีกาจี้ได้นะฮะเพราะว่า ถ้าเราแทงหลังมันอะมันจะเสียพลังงานเยอะมากนะฮะแต่ว่าถ้าเราจี้มันจะประหยัดพลังงานน้อยกว่าถ้าเราจี้โดนแล้วถูกจุดนะนะ ไปวาย โอ้ยเดี๋ยวอย่าอย่าร้องอย่าร้อง <laughs> โอ้โหกูไม่เคยเจออะไรพุ่งใส่หน้าอย่างนี้มาก่อนอุ้ยไม่มีถ่านไฟฉายแล้ว แย่แล้วจังหวะเนี้ยโอ้โหมีอะไรอีกไหมเนี่ย เฮ้ยเอา เอ้ยทำไมบอลมันถึงกลิ้งมาตรงนี้ล่ะฮะอย่างกับมีคนโยนมาเลยอะนะอันเนี้ย อุ้ยเหมือนจะไม่มีใคร ถ้าไม่มีก็ดีสิครับอันเนี้ย ไม่มีจริงอะเป่า เฮ้ยตรงนั้นมีทางให้มุดนะฮะเฮ้ยนี่มีแบตแบตเตอรี่นี่แหละสิ่งที่เราโปรดปรานมีหลังเคาน์เตอร์มีอะไรไหมอันเนี้ยโอ้ยโอ้โหมีหินควอตนะฮะอย่ามาซ่อนอย่ามาซ่อนอันนี้ไม่ชอบใจว่ะ มุดไปตรงนู้นโอ้โหเดี๋ยวเราต้องเดินขึ้นไปบน อันนี้ว่ะ ไอ้ตรงไอ้ตรงลานไฟข้างบนน่ะโอ้ยมาแล้วว่ะอันนี้ไปตรงนี้ไม่ได้ใช่ไหม โอ้โหเรียบร้อยโล่งโจ้งอันเนี้ยว่างเปล่า คือเคลียร์หมดแล้วไงประเด็นน่ะนะ บอกตามตรงไม่มีอะไรอ้าวเดี๋ยว เอาก็นึกว่าน้องพุ่งออกมาข้างนอก <laughs> กล้องมันลอยออกมากูก็นึกว่าน้องบั๊กลอยออกมาเฉยผม ผมว่ามุมอย่างนี้ไม่สมควรจะถือกระป๋องน้ำไว้ว่าผมรู้สึกว่ามันถ้าเกิดว่ามีอะไรเกิดขึ้นคือมันจะควักอะไรได้ค่อนข้างยากนะฮะอันนี้ โอ้ย เอาแล้ว เฮ้ย ไอ้ถังพวกนี้มันวางเหมือนจงใจ วางเหมือนจะให้ตกแน่นอน ถ้าเราเดินผ่าน คุณผู้ชมเชื่อผมไหม เชื่อไหม นั่น นั่นกูว่าโอ้ย เฮ้ย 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 อะไร อะ ฉันต้องระวัง ฉันไม่อยากรู้ว่ามันเป็นตัวอะไร โอ้โห กูเพิ่งบอกไปเมื่อกี้ <laughs> ผมเพิ่งบอกไป part ที่แล้วว่าไม่อยากเจออะไรที่มันเป็นแปดขา ไม่รู้แหละมันมีกี่ขาแต่ขามันยาวมากเลยเมื่อกี้ โอ้โห หูดีจัดๆเมื่อกี้ ดีไม่เห็นเรา เว้ยกล้อง pan ข้างหน้าไปเร็วๆดิเพื่อน คือ คือไม่เห็นเลยว่าข้างหน้ามันมีอะไรนะอันเนี้ย คือซูมไปข้างล่างทำไมให้รู้สึก feel มี feeling อะไรหรือเปล่าอันนี้ แต่คือแบบข้างล่างเราเคลียร์หมดแล้วนะเพื่อน มันไม่เหลืออะไรแล้วอะ แล้วถึงทำไมคือกล้องมัน pan แปลกๆวะเนี่ยแป๊บนึงนะ คือจะให้กูดูอะไรเนี่ย อ๋อตรงนู้น high score board เป็นมันน่าจะเคยเป็นที่ตั้ง board score สูงสุดนะฮะอันนี้ อุ้ยอันนี้เปิดได้ไหม ไม่ได้ โอ้ยเดี๋ยว puzzle ครับผมอันนี้ มันเล่นยังไงสิ ผมนี่บอกเลยว่าเก่ง puzzle โคตรๆ อันนี้ประชดนะฮะ อ๋อถ้าเป็นประมาณนี้ได้อยู่มั้ง โอเค ฉันคิดว่าฉันเข้าใจแล้ว ฉันต้องเชื่อมต่อไฟสองดวงนี้เข้าด้วยกัน เดี๋ยวมัน อ่า มันหมุนยังไงอะโอเค มันหมุนอย่างนี้ อ่าฮะ แล้วก็ อ่า ได้แล้ว อุ้ยไม่อยากไปต่อเลยอะเอ้ย ยังไงก็ต้องไปอันนี้ ต้องมีแบตเตอรี่อยู่แถวนี้แน่เลย โอ้ย ตรงนี้ โอ้โห เดี๋ยว แสดงว่าเราจะต้องปิดที่ช็อตไฟฟ้าแล้วเราจะต้องล่วงลงไปข้างล่างนะฮะ ไอ้ข้างล่างนี้ถ้าเราลงไปน่าจะเป็นห้องเก็บของชัวร์นะฮะ ตามสูตรสำเร็จนะฮะนี้ โอ้โห อันตรายจัดเลยวะน้อง เดินข้ามได้ไหมจะโดนไฟดูดไหมเนี่ยน้อง นี่นี่นี่ อันนี้คืออะไรวะเนี่ย อันนี้คือแบตเตอรี่ที่ว่าเหรอ เดี๋ยวนะ ถ้าเราถอดแบตเตอรี่ออกร้านเกมนี่มันจะมืดเลยนะ แบตเตอรี่แปลกๆ มันดูไม่เหมือนแบตเตอรี่รถยนต์เลยอ่ะ มันเหมือนมันเหมือนแบตเตอรี่ของเล่นมากกว่า แต่ใหญ่มากเลยนะ มีเด็กทำมันขึ้นมาอย่างนั้นเหรอ อุ้ยนั่นไงเล่า มาแล้ว game over ครับผม เป็น achievement ที่น่าฟังจริงๆ โอ้ย เฮ้ย เดี๋ยวยังไม่พร้อม ยังไม่พร้อมที่จะเจอตัวอะไรวะเนี่ย โอ้โห โอ้โห อี โอ้ย ไม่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 ได้โปรดไม่ได้โปรด ไปให้พ้นไปให้พ้น ชิป หายละ เดี๋ยวก่อนนะ มันส่อง มันส่อง เดี๋ยวก่อน มันส่องยังไง มันส่องตรงนี้ โอเค อย่านะ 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 เฮ้ย เชี่ยเอ้ย อย่านะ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 โอเคโอเค
That was close.
เกือบไปแล้ว
Okay, don't
ฉันไม่คิดว่ามันเห็นฉันนะ
just have to get out of here.
ตอนนี้ฉันต้องออกไปจากที่นี่
I can do this.
ฉันทำได้โอเคน้องทำได้น้องทำได้ อุ้ยเหมือนมันจะลงมาแล้วตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นอะไรขนาดนี้วะแป๊บนึงอันนี้เป็นไอ้ที่ล็อกไว้ตรงห้องห้องเก็บของโอเคเป้าหมายเราคือต้องออกจากห้องเล่นเกมร้านเกม โอ้โหแล้วส่องข้างบนนั้น โอ้โหอยู่ข้างบน มันส่องยังไงเนี่ยอันเนี้ย เฮ้ยเฮ้ยตรงท่อตรงนี้ตรงท่อตรงนี้ไปได้ มันส่องมาถึงไหมส่องตรงนี้แป๊บหนึ่ง ส่องตรงนี้นานไหม นานอยู่นะ ผมว่าน่าจะไปได้เลยปะแป๊บหนึ่งนะ กดดันกดดันกดดันจัดอันนี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่น่าเห็นไม่น่าเห็นไม่น่าเห็นอันนี้ไม่น่าเห็น มาตรงนี้มาตรงนี้แล้ว เออ เราต้องไปตรง โอ้ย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 อย่านะอย่านะ เดี๋ยวก่อนคุณผู้ชมผมอาจจะเงียบนิดนึงนะฮะต้องใช้สมาธิจัดเลยอันนี้โอเคมันส่องไปแล้วมันส่องไปแล้ว อย่านะอย่าพึ่งอย่าพึ่งเดี๋ยวโอ้โหถ้าโดนเดี๋ยวก่อนนะถ้าถ้าคือมันสาดไฟมาเห็นคือมันจะแดกเราเลยปะวะโอ้โหนี่ผมก็กลัวเหมือนกันว่ะประมาณเหมือนแบบว่าพลาดทีนึงแล้วคือตายเลยป่ะมันมันขึ้นไปส่องข้างบนแล้วอะเหมือนมึงรู้อะอันเนี้ยเหมือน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 มึงรู้ว่ากูจะเดินไปตรงไหนตอนเนี้ยมึงก็ส่องดักรอเลยโอเคอันนี้ส่องมาตรงบันไดนานไหมแล้วก็ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนตรงนี้มันไปไหนวะ โอ้โหน้องเย่แล้ว แป๊บนึงนะเดินมาตรงนี้ก่อนเนี่ยตรงนี้มันไปไม่ได้ฮะเพราะว่าทางมันปิด ไอ้ตัวนี้มันส่องมาตรงนี้แสดงว่าเดี๋ยวต้องเดินไปข้างหน้า อุ้ยนานปะวะแป๊บนึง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 ผมยังไม่กล้าผมยังไม่กล้าแป๊บนึงแป๊บนึง <laughs> นานอยู่นะก็นานอยู่ โอเค เฮ้ยขอร้องเดี๋ยวผมมาแอบหลังกล่องก่อนได้ปะได้ได้ไหมได้ไหมอันนี้ได้ไหม ได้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  แป๊บนึงโอเค ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้แล้วเดี๋ยวก่อนนะ ตรงนี้แล้วเอ่อซูมซูมอีกได้ป่าวะซูมอีกไม่ได้แล้ว มันไม่เห็นใช่ไหม โอ้โหบนโอ้โหบนหัวเลยอันเนี้ย โอเคเดี๋ยวมันส่องตรงนู้นมันส่องตรงนี้แป๊บนึงนะ ส่องโอ้ยเดี๋ยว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 เกือบเห็นหัวน้องอันนี้เดี๋ยวเราต้องเดินมาตรงนี้ป่ะ นี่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 มุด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 ท่อตรงนี้นะได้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  เดี๋ยวก่อนโอเคมุดท่อตรงนี้เสร็จปุ๊บแล้วก็ มุดท่อตรงนี้เสร็จปุ๊บก็เดินไปตรงนู้น โอเค กดดันกดดันพะยะค่ะเดี๋ยวก่อน ตรงนี้เห็นป่ะ อุ้ยเดี๋ยวเกือบไปแล้ว ตรงนั้นส่องตรงไหนอีกเพื่อนว่ามา ตรงนี้อ่ะ แล้วเดี๋ยวพอมันส่องมาฝั่งนี้ปุ๊บเดี๋ยวเราวิ่งนะฮะเราวิ่งมาทางนี้ ได้อยู่ป่ะได้อยู่ป่ะเนี้ย play safe ไหมแอบตรงนี้ก่อน โอเค play safe ก่อนแล้วกันแอบตรงนี้ก่อนนะฮะมันส่องอยู่ป่ะวะ เดี๋ยวก่อนผมผมไม่รู้ว่ามันคือแสงมันวะอ๋อแสงมันอยู่ตรงนี้ โอเค รอดแล้วผมว่ารอดแล้วผมว่ารอดแล้ว อย่าเห็นนะตัวเธอ โอเค เรียบร้อย รอดแล้วเถอะอันเนี้ยขอร้องเลย อ่า ออกไป โอ้โห ตึงจัดจัด โอเค ตอนนี้ก็กลับไปที่รถเคนเหมือนเดิม ก่อนที่จะกลับไปที่รถเคน มันมีจุดที่เขาเรียกไงนะ ไฟมันไม่ช็อตแล้วอะเยอะเลยฮะตรงเนี้ยเดี๋ยวผมขอเดิน survey ให้ทั่วก่อนแล้วกันนะคุณรู้ไหมว่ามันเหมือนกับว่าเอมิลี่กำลังถูกใช้เป็นเหยื่อล่อ เพื่อตัวฉัน ทั้งเมืองไม่มีคนอื่นอีกแล้วอะมีแต่พวก monster ที่กำลังรอฉันอยู่ทุกซอกทุกมุม บางทีฉันอาจจะสติแตกเพราะ ฉันรู้สึกว่านี่เป็นการเล่นตลกครั้งใหญ่ที่จงใจทำขึ้นมา ถ้าเกิดว่าเล่นตลกนี่คือแบบอันนี้โคตรโกรธเลย <laughs> ผมว่าหลังจากตรงนี้ไม่มี monster แล้วถ้างั้นเดี๋ยวผมขอมา survey ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ โอ้ยตรงนี้ก็ยังช็อตอยู่ดีว่ะ แป๊บหนึ่งอันนี้มีสเปรย์พ่นปากน้องอันหนึ่ง โรงเรียนอยู่อีกด้านของรั้วนั่นน่ะ โอเคน้อง เฮ้ยนี่เป็นท่ออีกแล้วแป๊บหนึ่ง ผมว่าลงไปปลดปล่อยลงไปทำอะไรสักอย่างแน่นอน ชัวร์ป้าบ เก็บของใช่ไหมอันนี้ เดี๋ยวก่อนนะใช่ของจริงเป้าเนี่ยเอ้ยทำไมไฟแดงล่ะฮะอันเนี้ย เจออะไรหรือเปล่า อันนี้มันเป็นวาล์วเปิดน้ำเหรอไปเปิดตรงไหนวะเนี่ยแป๊บนึง หรือเป็น puzzle โอ้โห puzzle จริงด้วย อ๋อโอเคเข้าใจละ ถ้างั้นบิดกลับ แล้วก็อันนี้ก็จบแล้วป่ะ <laughs> เยี่ยมเลย อันนี้คือรดน้ำใช่ไหม โอเคผมว่าตรงนี้น่าจะไม่มีมอนน่าจะเป็นเขาเรียกไงนะจุดเอาของนั่นไงแล้ว วิงวิงอยู่นะฮะหินคอร์สครับผมอันนี้ ก็ซวบซะเลย เอ้ยโผล่ตรงไหนวะ อ่าแล้วก็ปิดสวิตช์ไฟ เรียบร้อยเฮ้ยมีแบตเตอรี่ให้เราหนึ่งอันเก็บไปเลยก็ได้เพราะว่าเราคงไม่มีโอกาสได้มาตรงนี้แล้วล่ะ อ่ะ เอาเต็มๆไปอันเนี้ย แล้วเราก็กลับ ตอนลงท่อนี่ขอไม่เจออะไรจริงๆนะเนาะ <laughs> ขอเป็นเออขอเป็นแบบแหล่ง safe zone ให้น้องหน่อยที่แอบอะไรเงี้ยว่าไป นะฮะอย่าให้ใจหายใจคว่ำเยอะเลยเนี่ย เกรง หมายถึงคนเล่นเนี่ยเกรง <laughs> โอ้ยเดี๋ยวก่อนก็ต้องมาวนกับพวกนี้ใหม่ อ่ะแต่ผมว่าไม่น่ามีปัญหาในการเดินผ่านในพวกนี้ เอาแบบเซียนๆเลยนะเอาแบบช่ำๆเลย เอ้ยเรียบร้อย มุดตรงนี้ได้ก็ผ่านจ้อยแล้วอ่า แล้วนี้ก็มาติดอ่าไหนๆก็มาแล้วมาติดสวิตช์แล้วก็เข้า cutscene สักหน่อยละกันนะฮะนี้ ชึบเรียบร้อยแปะ อ่ะ ถ่านไฟฉาย อ๋อเราเลื่อนให้เองด้วย โอ้โหมาแล้วฮะ บันไดสุดเดี๋ยวเดี๋ยวน้องน้องน้อง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหแล้วไปดัก คือไปดักกูที่โรงเรียนเลยว่างั้นแหละ แล้วเดี๋ยวก่อนนะผมผมดันขึ้นมาแล้วอะ แล้วผมจะลงกลับไปอีกได้ป่ะ ผมยังไม่ได้ไปสำรวจเมื่อกี้เลยอะแป๊บนึง โอ้โหกลับไม่ได้ชิบหายโอ้โหผมพลาดของนี่เงี้ยโอ้โหกลับไม่ได้จริงอันนี้โอเคขอพักไว้ตรงนี้ก่อนละกันนะครับเกม gylt นะครับผม part นี้ก็ตื่นเต้นกันไปนะฮะสำหรับ <laughs> สำหรับคนเล่นนี่แหละนะฮะอันนี้อาจจะมีตอนแบบว่าช่วงเงียบบ้างหรืออาจจะพูดโหวกเวกโวยวายบ้างต้องขออภัยนะผมอันนี้ไม่ค่อยได้มาเล่นเกมแนวนี้บ่อยจริงๆนะพอมาเล่นแล้วแบบว่ามันตื่นเต้นนะเออมันเป็นอะไรที่แปลกใหม่ดีนะครับผมขอบคุณทุกคนมากๆที่เข้ามารับชมกันจนจบนะครับผมไว้เจอกันใหม่นะครับโอกาสหน้าคลิปหน้าว่าจะมีคลิปอะไรให้ผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีครับผม